กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผม MonDEV นะครับวันนี้ก็จะมาทำการทดสอบนะฮะว่าสไนต่างๆมันสามารถยิงหัวทะลุได้หรือไม่นะฮะหลายๆคนก็อาจรู้ว่าสไนมันอาจยิงทะลุหัวได้ทุกสไนนะแต่วันนี้เราก็จะมาลองแบบยิงแบบไม่เล็งดูนะฮะว่ามันจะสามารถทะลุได้หรือเปล่าฮะแต่ละสไนก็มีความแม่นยำต่างกันนะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะฮะว่า เรายิงแบบไม่เล็งนี่สไนมันจะสามารถยิงทะลุหัวได้หรือเปล่านะฮะเราก็ไปดูกันเลยนะฮะ ไปลุยกันเลย สไนกระบอกแรกของเรานะนั่นคือเจ้า CheyTac M200 นะที่เราจะมาทดสอบดูนะฮะนี่นะฮะ CheyTac M200 แบบรุ่น original นะฮะนี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะฮะนี่ยืนติดกำแพงก่อนนะฮะแล้วส่องไว้ก่อนนะฮะ นี่ส่องไว้ก่อน นี่แล้วผมจะยิงแบบไม่เล็งนะฮะ ดูนะโอ้โหไม่โดนนะฮะคือแบบปืนมันโคตรเบี้ยวนะกระสุนมันอะดูนะฮะ โอ้โหโดนตัวฮะกระสุนเบี้ยวไปไหนไม่รู้นะฮะคือยิงหัวไปแล้วนะฮะ คือถ้าเราไม่ส่องทุยไม่เล็งแบบซูมยิงนี่ก็คือ มันความแม่นยำจะลดลงไปมากเลยนะสำหรับ sniper นะฮะเมื่อกี้พูดอะไรออกมาไม่รู้นะฮะ <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะโอ้ทะลุตัวนะคือ ว่าง่ายนะสไน CheyTac M200 ก็ความแม่นยำก็เวลาไม่ยิงก็ถือว่าน้อยมากอยู่นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ คือถ้าเราไม่ซูมยิงนี่เราจะไม่สามารถยิงทะลุหัวได้เลยนะคือเป้ามันจะคลาดเคลื่อนนั่นเองนะฮะไม่ใช่ฮะวิถีกระสุนมันจะยิงออกไปเบี้ยวนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะ sniper ต่อมานะสไนในตำนานของเรานะฮะ Barrett M82A1 นะฮะนี่ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะนี่เดี๋ยวสักครู่นะฮะไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะ ซูมแล้วก็ยิงแบบไม่เล็งดูนะฮะว่ามันจะโดนหรือไม่ โอ้ยโดนนะฮะ โอ้โหสี่ตัวนี่หงายเลยนะฮะก็คือความแม่นยำของสไน Barrett มันก็คือถือว่ายังมีมากอยู่นะฮะ คือเราไม่ซูมยิงนี่วิถีกระสุนบางทีมันก็ตรงนะฮะสำหรับ sniper Barrett M82A1 นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะฮะความแม่นยำสูงแถมแรงอีกนะฮะสำหรับสไน Barrett ของเรานะฮะ จะเห็นว่าบางทีกระสุนมันก็ออกจะตรงๆนะฮะแล้วก็บางทีก็เบี้ยวไปมานะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะยิงแบบซูมหรือเปล่าไม่ซูมอะไม่โดนนะฮะโอ้โดนตัวนะฮะคือกระสุนมันพุ่งไปโดนตรงตัวนะฮะ แต่เรามายิงแบบซูมยิงกันดูนะฮะคือแม่นยำทุกสไนเลยนะฮะ นี่โอ้โห นอนหงายเลยฮะ หงายเกลี้ยงนะฮะนี่โหทะลุหมดเลยนะฮะคือ Barrett สามารถยิงทะลุได้ถึง8ตัวเลยนะฮะ สไนต่อมานะฮะที่เราจะมาทดสอบนั่นคือสไน SVU นะสไนโกงอีกสไนหนึ่งนะซึ่งเป็นสไนที่มีว่าไงความแม่นยำหรือวิธีการยิงกระสุนแบบไม่เล็งถือว่าตรงมากนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ยิงโอ้โหไม่โดนนะฮะขนาดสไน โอ้โดนตัวเดียวนะฮะหงายไปแล้ว คือยังไงอะวิถีกระสุนมันก็ยังเบี้ยวๆอยู่นะฮะเห็นไหมฮะก็ไม่น่าจะตรงมากนะสำหรับสไน SVU นะฮะ นี่ ขนาดยิงใกล้ๆได้2ตัวเองนะฮะคือวิถีกระสุนมันเบี้ยวนั่นเองนะฮะยิงไปนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ คือกระสุนมันเบี้ยวไปไหนไม่รู้อะ โอ้ยได้2ตัวนะฮะคือตัวสุดท้ายไม่โดนเมื่อกี้ฮะเดี๋ยวมาลองยิงแบบเล็งกันดูหรือเปล่า ไม่ยังไม่โดนเลยนะดู โอ้โห ขนาดอย่างนี้ยังไม่โดนเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาส่องยิงดูคือความแม่นยำสูงมากนะฮะ นี่อ่ะโอ้โห หงายไปนะฮะ สุดยอดนะฮะสำหรับสไนนี้ก็ถือว่าความแม่นยำก็ใช้ได้นะฮะ ต่อมาฮะเรามาทดสอบที่สไน VSK 94นะฮะสไนหายากเหมือนกันนะเป็นสไนเกียนนะสไนเนี้ยคือมันมีเป้านะฮะเราไม่เล็งเราก็ยิงคือมันตรงมากเลยนะเห็นไหมฮะ เนี่ยโอ้โหหงายทั่วหน้าเลยฮะดู โอ้โหปาโท ดูฮะ โอ้ โอ้ง่วงนอนพร้อมกันเลยฮะดู ลากอย ก็คือความแม่นยำมันก็ไม่ต้องเล็งก็ถือว่ามีเยอะมากเลยฮะสำหรับสไน VSK 94นะฮะนี่ มีเป้านะสไนมีเป้าแม่งโคตรเจียนเลยนะ โอ้ดูฮะแถมแรงด้วยนะสไนนี้นะฮะ โอ้โหเห็นไหมฮะ ก็ถือว่ายังตรงนะฮะเนี่ยขนาดไม่เล็งนะฮะเมื่อสักครู่ถ้าเล็งนี่ความแม่นยำก็สูงขึ้นไปอีกนะฮะ ต่อมาฮะเรามาทดสอบที่สไน PGM นะฮะนี่สไนที่ยังไม่เข้าในเซิร์ฟไทยนะฮะแต่เรานำมาทดสอบนะสำหรับสไนตัวนี้นะฮะ ซึ่งเรียกได้กล่าวขานว่าเป็นน้องของปืนบาเรตนะฮะคือเสียงลักษณะคล้ายๆกันนะโอ้โหยังโดนตัวเลยนะเห็นไหมฮะ เล็งไปหัวโดนตัวทั้งนั้นนะฮะคือวิถีกระสุนแม่งเบี้ยวนะฮะแต่ก็เบี้ยวยังไปโดนตัวนะฮะเมื่อกี้นะฮะเรามาลองดูนะฮะโอ้โห โหเล็งหัวแต่โดนตัวฮะคือวิถีกระสุนมันเหมือนมันมุดลงไปนะฮะเมื่อสักครู่นะฮะ ว่ายังไงอ่ะมันเบี้ยวนะฮะเราเล็งหัวแต่มันยิงลงไปข้างล่างนะเมื่อกี้นะฮะ นะเห็นไหมฮะ ดูวิถีกระสุนฮะนะผมเล็งตรงหัวนะนะกระสุนเบี้ยวไปไหนไม่รู้นะฮะ โอ้ก็ถือว่ายังยิงโดนตัวอยู่นะฮะ ก็ถือว่ามีความแม่นยำอยู่นะฮะสำหรับ sniper PGM นะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะนี่สไนนี้ก็ยังไม่ลงเซิร์ฟไทยนะฮะอย่างที่บอกไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะฮะแบบ โดนหรือเปล่าโอ้โหโดนแต่ตัวเลยนะฮะไม่โดนหัวเลยอะ ถ้าส่องเอ้ยทุยถ้าส่องโอ้โหพูดภาษาบ้านเกิดแล้วนะฮะถ้าเราซูมยิงนะฮะโอ้โหผมติดปากนะฮะ นี่ฮะซูมยิงความแม่นยำก็เพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะฮะคือโดนแน่ๆนะฮะหัวเนี่ย ต่อมาสไนที่เราจะมาทดสอบนั่นคือ Tactical T2 นะฮะผมขอยกรุ่นแบบ GSL 2016 มานะฮะนี่ มาดูนะฮะ โดนตัวเดียวนะฮะ ยังเบี้ยวๆอยู่นะฮะวิถีกระสุนนะฮะน่ะเบี้ยวไปไหนไม่รู้นะฮะ มาดูกันอีกนะฮะ โอ้โหยังโดนตัวนะฮะเหมือน TGM เมื่อสักครู่เลยนะฮะคือเล็งหัวแม่งกระสุนมุดลงไปโดนตัวนะฮะเนี่ย ความแม่นยำก็ถือว่ายังไม่ค่อยมีนะฮะยังมีน้อยอยู่นะฮะสำหรับสไน Tactical T2 นะฮะ โอ้โหยังไม่โดนฮะยิงระยะนี้นะเล็งหัวนะเนี่ย กระสุนแม่งเบี้ยวไปไหนไม่รู้เนี่ยโอ้โห จะโดนหรือเปล่าไอ้ น้องโอ้โหโดนตัวเดียวฮะโดนจริงๆแต่ก็โดนตัวเดียว เดี๋ยวเรามาเล็งยิงดูนะฮะ ซูมโอ้โห แม่ เกือบเกลี้ยงนะฮะนี่ถือว่าเป็นสไนที่ใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับสไน Tactical T2 นะฮะ สไนต่อมาที่เราจะมาทดสอบนั่นคือสไน L115A1 นะฮะเป็นสไนแบบรุ่นซีรีส์เอเลียนนะฮะที่ผมจะยกมาทดสอบวันนี้นะฮะนี่ เรามาดูกันนะฮะนี่ เล็งหัวแล้วกันนะโอ้โหอุ้ยโดนตัวหลังฮะแต่ไม่ตายฮะเมื่อสักครู่นะฮะ <laughs> เล็งหัวตัวหน้าไปโดนตัวหลังเมื่อสักครู่นะฮะ เอ้ยโอ้โหยังไม่โดนเลยฮะ เบี้ยวไปไหนไม่รู้ฮะดูฮะเวลาตอนยิงนะฮะ เนี่ยผมเล็งหัวนะฮะ โอ้โหโดนตัวเดียวฮะ คือกระสุนมันเบี้ยวไปไหนไม่รู้นะฮะเมื่อกี้นะฮะนี่ ยิงดูนะฮะ ดูใกล้ๆโอ้โหใกล้ๆยังไม่โดนเลยฮะโอ้แต่ถ้าเราสับแล้วยิงไปนี่ก็ถือว่ากระสุนยังยิงได้อยู่นะฮะ โอ้ยไม่โดนฮะโอ้ยยังโดนฮะเมื่อกี้โดนตัวสองแต่ไม่ตายฮะอุ้ยโอ้โหทะลุตัวเลยฮะ เดี๋ยวเรามาลองเล็งแบบ ยิงดูนะฮะหรือซูมยิงดูนะฮะว่าความแม่นยำมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะก็มีเนี่ยโอ้โห สังเกตได้ว่าเวลาเราซูมยิงนี่ทุกสไนจะทะลุหัวทุกสไนเลยนะคือยังไงความแม่นยำมันก็คือเต็มประสิทธิภาพนะสำหรับของสไนไรเฟิลซุ่มยิงนะฮะ นี่เวลาเราซูมยิงสังเกตได้นะฮะว่ามันทะลุได้ทุกหัวเลยนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ สไนต่อมาที่เราจะมาทดสอบนะสไน AS50 นะผมขอยกรุ่นซีรีส์ PBTC 2016 มาทดสอบนะฮะ ดูนะฮะนี่โอซูม2ชั้นด้วยสไนนี้น่าจะมีความแม่นยำสูงอยู่นะฮะเรามาลองดูกันเลย โอ้อะไรนี่ <laughs> โอ้ ไม่โดนเลย <laughs> โอ้ โอ้ โอ้เมื่อกี้ยังได้ตัวนะฮะแต่เมื่อกี้ยิงโอ้โหนึกว่าซูม2ชั้นจะมีความแม่นยำสูงนะฮะคือยังยิงไม่โดนอีกนะฮะ มันแล้วแต่ระยะกระสุนหรือว่าวิถีกระสุนที่จะพุ่งออกไปด้วยนะฮะว่ามันจะมีความตรงแค่ไหนนะฮะดูฮะยิงใกล้ยังไม่โดนเลยฮะ <laughs> ดูอันนี้น่าจะโดนนะฮะเนี่ย เอ้ยดูโหโดนก็โดนตัวเดียวจริงๆนะฮะ เนี่ยลองดูฮะโอ้อ้าวเล็งหัวไปโดนตรงตัวอีกฮะ ดูฮะ โอ้ โห เวลาซูมยิงนี่มันสะใจจริงๆนะฮะเวลาแบบทะลุหัวหลายๆหัวนี่นะฮะสุดยอดไปเลยนะฮะทุกสไนว่าง่ายก็คือมีประสิทธิภาพของความแม่นยำอยู่แล้วนะฮะเวลาเราซูมยิงนั่นเองนะฮะของ sniper ทุกสไนเลยนะฮะ นี่ ยูฮู เอาสไนต่อมานะฮะสไนในตำนานกันนะสไนไม้นะฮะ โอ้ที่มีกันทุกท่านทั่วหน้าเลยนะฮะในกระเป๋าคลังแสงนะฮะหรือกระเป๋าสัมภาระของเรานั่นเองนะฮะเรามาลองทดสอบดูนะฮะนี่ เอาไม่โดนเลยนะพี่ โดนเอาไปโดนตัวหลังอีกเอา ยิงเล็งตัวหน้าไปโดนตัวหลังนะฮะเมื่อสักครู่โอ้โห จะเบี้ยวไปไหนนะฮะ อุ้ยโอ้โหยังทะลุนะฮะทะลุตัวหมดเลยอะ โอ้โหยังได้นะฮะสำหรับความแม่นยำแต่คือ power มันน้อยนะสำหรับสไนไม้นะฮะ ว่าง่ายก็คือกากนะสไน <laughs> มีติดกระเป๋าทุกคนนะสำหรับสไนไม้นะฮะเดี๋ยวเรามาซูมยิงกันดูนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะเต็มเต็มฮะ เต็มบ้องหูนะฮะหงายนะฮะดูฮะหมวกนี่ปลิวล่องนะฮะ <laughs> โอ้โหสุดยอด เป็นไงบ้างฮะเพื่อนๆกับการทดสอบเหล่านี้นะฮะหากเพื่อนๆไม่ชอบใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะฮะหากพูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย